ดีครับทุกคน พาเพื่อนๆมาเบิงเทาทุกคนเห็นบ่ <laughs> ไผอยู่เมืองหลวงบ่เคยเห็นเทาก็มาเบิงเด้อนี่บ้านข่อยก็เอิ้นเทาทุกคน หรือว่าภาษาไทยกลางเขาเอิ้นสาหร่ายน้ำจืดบ่ทุกคนเห็นบ่ผมจะเอามือซาวขึ้นมาเบิงทุกคนนี่ เห็นบ่ทุกคน เขามีชีวิตอยู่ในน้ำได้จังใดทุกคนรากเลิกเขาก็บ่มีเลยทุกคน รากไอ้หยังเขาก็บ่มีเขาก็จะลอยอยู่น้ำน้ำแนวนี้ล่ะทุกคน นี่เขายังเขียวๆอยู่ทุกคน ถ้าเขาเขียวๆแนวนี้ ถ้าเขาเขียวๆแนวนี้ก็แสดงว่าเขายังมีชีวิตอยู่เด้ทุกคน ถ้าเขาเซาเขียวปั๊บ เขาก็จะออกสีเทาๆทุกคนอันนั้นแสดงว่าเขาตาย เขาเป็นเส้นๆนี่ทุกคนนี่เพื่อนๆมองเห็นบ่นี่เขาเป็นเส้นๆนี่ทุกคน เขาจะเป็นเส้นๆอยู่ไหม เดี๋ยวผมจะดึงภาพมา ผมดึงภาพเข้ามาทุกคนเห็นบ่เขาเป็นเส้นๆอยู่ทุกคนนี่เขาเป็นเส้นๆอยู่ทุกคน เส้นเขาน้อยๆหนึ่งทุกคน เส้นเขาหน่อยนิดเดียวเองทุกคนนะรากเลือกเขาก็บ่มี แต่ว่าเขาลอยอยู่ในน้ำเขามีชีวิตได้จังใดทุกคนก็บ่ฮู้คือกัน นี่บ้านข่อยเขาเอิ้นเทาทุกคน แต่ว่าภาษาไทยกลางเขาคงจะเอิ้นว่าสาหร่ายน้ำจืดบ่เขาจะมีสรรพคุณทางยาอีหยังบ่ก็บ่ฮู้เด้อทุกคนนี่ บ้านข่อยก็เอิ้นเทาทุกคน เห็นบ่ แต่ว่าเทาสายพันธุ์นี่กินบ่ได้ดีทุกคน เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่เขาว่ากินบ่ได้ก็บ่เคยได้ถามเขาว่าเป็นเพราะอิหยังจึงกินบ่ได้เนาะ เพราะว่าสมัยก่อนอาจจะมี คนกินเนาะทุกคนแล้วก็เขาอาจจะบ่สบายหรืออาจจะเป็นอีหยังจักอย่างใดอย่างหนึ่งจักอย่างล่ะทุกคน ทีนี้เขาก็จะเว้ากันปากต่อปากเนาะโบราณเขาก็จะเว้ากันปากต่อปากนะ เขาจะเว้ากันปากต่อปากทีนี้ก็เลยบ่มีไผกินจักเทื่อเทาสายพันธุ์นี่ทุกคน นี่เห็นบ่ทุกคนเป็นพันๆเลย อาจจะมีคนกินแล้วบ่สบายบ่คนสมัยโบราณเขาจะว่าอย่ากินเด้อเทาอันนี้กินบ่ได้เขาจะเว้ากัน คนในหมู่บ้านนี่ยังเขาจะฮู้กันหมดเลยว่าเทาสายพันธุ์อันนี้กินบ่ได้เขาก็เว้ากัน แต่พอเวลาเฮาไปถามแล้วเป็นเพราะอิหยังกินบ่ได้เขาก็ตอบบ่ได้ที่ทุกคน อาจจะมีคนสมัยก่อนกินแล้วบ่สบาย เขาก็จะเว้ากันปากต่อปาก แล้วเผ่าพันธุ์มนุษย์เขาก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะสมมติว่า เอาข่อยอยู่หมู่บ้านนี่ข่อยไปเอาเมียบ้านอื่นก็ไปเว้าบ้านอื่นว่าเทาสายพันธุ์นี่กินบ่ได้เด้อสาหร่ายสายพันธุ์นี่กินบ่ได้เด้อเดี๋ยวจะเป็นอันนั้นอันนี้จังซั่นจังซี่เขาก็เว้ากัน จากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่งขยายกว้างไปเรื่อยๆกว้างไปเรื่อยๆเนาะทุกคน ก็เลยสรุปแล้วก็เลยบ่มีไผกินจักคนแม่ทุกคนนี่เทาสายพันธุ์นี่ก็คงกินบ่ได้ดอกคนในหมู่บ้านก็บ่มีไผกินจักคนทุกคน แล้วก็จะมีเทาสายพันธุ์หนึ่งเทาสายพันธุ์หนึ่งนั่นยังบ่ทัน เขายังบ่ทันเกิดอยู่แถวหมู่บ้านผมยังบ่ทันเกิดอยู่ทุกคน นี่เขาเกิดแต่เทาสายพันธุ์อันนี้เนี่ย เทาสายพันธุ์อันนี้จะเกิดขึ้นก่อนเด้อนำหมู่บ้านผม แต่ว่าเหลืออีกสายพันธุ์หนึ่งเส้นเขาจะใหญ่เดิทุกคน อันนี้เส้นน้อยๆนิดเดียวเองทุกคน น้อยกว่าขนตาอีกทุกคน แต่ว่าจะมีเทาอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคนในหมู่บ้านเขาว่ากินได้ผมเองก็กินนะทุกคน เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้ามาปากต่อปากเนาะ อันนั้นเส้นใหญ่ใหญ่เท่าๆกันกับเส้นผมล่ะทุกคน หรือว่าใหญ่กว่าเส้นผมล่ะทุกคน แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของเขาเนาะ ในท้องตลาดก็มีขายทุกคน ผมไปตลาดบ่อยๆก็เห็นอยู่เพิ่นเฮ็ดขาย เพิ่นเฮ็ดเป็นกองกองน้อยๆหนึ่งทุกคนกองละ20 บาท20 บาทแหม สมัยเด็กน้อยผมก็เคยกินอยู่ทุกคนประมาณ30กว่าปีที่แล้วทุกคนเคยกินอยู่ 30-40 ปีที่แล้วเคยกินอยู่ทุกคนแม่เพิ่นเคยเอามาเฮ็ดให้กินอยู่แซ่บแซ่บไหมทุกคน เพิ่นจะปิ้งปลาทูก่อนทุกคน หรือถ้าเฮามีปลาช่อนหรือเฮามีปลาดุกก็ได้ทุกคนเฮาไปแคะเอาแต่เนื้อมันทุกคนแคะเอาแต่เนื้อมันแล้วก็ มาตำให้มุนๆๆทุกคนแล้วเฮาก็เอาเทาสายพันธุ์ที่กินได้น่ะเส้นใหญ่ๆแหมทุกคนเฮาเอามาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนทุกคนเวลากินจะได้กินง่ายเนาะถ้าเฮาบ่ตัดนี่เขาจะยาวๆคล้ายๆเส้นผมนี่ทุกคนเฮาต้องมีดตัดก่อนเป็นท่อนสั้นๆสั้นๆนะแม่ทุกคน ตอนนี้พอเฮาแคะเอาเนื้อปลามาทุกคนเฮาก็ไปตำเนื้อปลาให้มุนๆทุกคน ทีนี้เฮาก็เอามาคลุกเข้ากับเทาเฮาเนี่ยแหมทุกคน เอามาคลุกเข้ากับเทาเฮาทีนี้เฮาก็เอาน้ำดื่มเฮาลงไปละลายหน่อยหนึ่งทุกคน แล้วก็ใส่มะเขือคืนนำหลายๆคนคงฮู้มั้งมะเขือคืนน่ะเวลาเฮากินเข้าไปกินเขาจะฉุนๆนะทุกคน ถ้าเฮาเอาไปใส่เทานี่เขาจะปรับตัวเข้ากันค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างแซ่บทุกคน แล้วเฮาก็ใส่เครื่องปรุงรสเป็นอิหยังผงชูรสน้ำปลาอิหยังก็ว่าใส่น้ำปลาแดกปลาร้าแล้วแต่ไผมักเนาะทุกคนแซ่บโพดแซ่บโพทุกคนมีข้าวเหนียวเป็นกำปั้นก็หมดเป็นกำปั้นมีข้าวเป็นหม้อกินกันห้าคนก็หมดเป็นหม้อทุกคนแซ่บโพดแซ่บโพเด้ทุกคนเทานะ บางคนเกิดมาทั้งชีวิตยังบ่มีโอกาสได้กินเลยเด้ทุกคนเทานี่ เกิดไปจน60-70 ปี บางคนตายมาแล้วแก่งยังบ่เคยได้กินเลยเด้ทุกคนเทานี่ก็แทบบ่ฮู้เลยเด้ทุกคนบางคนบ่ฮู้อีหลีเด้อว่ามันมาจั่งใดมันเกิดจั่งใดขนาดย่างในตลาดบางเทื่อก็ฮู้เห็นอยู่ แต่ก็บางเทื่อก็บ่กล้าถามแม่ค้าเด้บางคนน่ะ บ่กล้าถามแม่ค้าเด้ บางคนก็แทบบ่รู้ว่ามันแม่นอีหยังจั่งซี้ เขียวๆ หยงๆ จั่งซี้ แม่ค้าเพิ่นเฮ็ดเป็นกองน้อยๆ ขายกองละ 20 บาท 20 บาทนะแม่ทุกคน บางคน 80 90 ปียังบ่เคยได้กิน ยังบ่มีโอกาสได้กินเด้อ ผู้ใดยังบ่เคยได้กินก็ลองไปเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ซื้อไปจักสองกอง กองละ 20 บาท แล้วไปตัดเป็นท่อนๆ สั้นๆ แล้วก็ไปเฮ็ดคือจั่งผมว่าละ พริกเฮาก็ควรจะคั่วพริกก่อนเด้อ พริกนี่เฮาควรจะคั่วก่อน ให้เขามีกลิ่นหอมๆ เนาะ เอาไปคั่วไฟหรือเอาไปย่างไฟก็ได้เนาะ พริกนี่เนาะ แล้วก็มาตำมุ่นๆ ตำใส่ปลานั่นล่ะทุกคน ใส่ปลา แล้วเฮาก็ตัดตอนเทาเป็นตอนๆ แล้วก็ใส่มะเขือคืนลงไป แล้วก็ใส่ผงนัว หรืออีหยังเครื่องปรุงรส ผู้ใดมักปลาร้าก็ใส่น้ำปลาร้าโยะลงไปหน่อยหนึ่งทุกคน โอ้ย แซ่บโพดแซ่บโพนะทุกคน ก็มาเล่ามาเว้าให้เพื่อนๆ ได้ฟัง บางคนก็บ่เคยกินเนาะ ก็อันนี้เป็นเทาตายหรือเทาสายพันธุ์นี่กินบ่ได้ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกว่ากินละตาย จักแม่นบ่แม่น อันนั้นก็บ่ฮู้เด้อ บ่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอาจจะเคยกินมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ แล้วก็อาจจะมีผู้ใดผู้หนึ่งกินลงไป แล้วก็อาจจะเกิดการบ่สบาย แล้วเขาก็เว้ากันปากต่อปากเรื่อยมาเนาะ ก็เลยบ่มีไผกินทุกคน เทาสายพันธุ์นี่ที่กินได้ก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่ง เส้นใหญ่ๆ เขาจะงามๆ ทุกคน เขาขึ้นหม่องใดเขาจะงาม เฮาเอามือไปซาวเอานำหนามนำหยังเลยเด้ทุกคน ซาวเอานำหนามนำหยังเขา เขาจะอยู่ตามน้ำนั่นล่ะทุกคน เขาจะอยู่นำหนามนำหยังนั่นล่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็มาเว้าให้เพื่อนได้ฟังว่าสาหร่ายน้ำจืดหรือบ้านข้อยว่าเอิ้นเทา แค่นี้ละ หวัดดีครับ